เขาก็โทรมาหาหนูหลายหลายครั้งมากหนูก็ไม่รับมีอยู่ครั้งหนึ่งเกือบประมาณยี่สิบสายหนูก็ไม่รับแล้วก็มีผู้หญิงโทรเข้ามาหาหนูถามว่าอ่าทำไมหนูถึงไม่รับโทรศัพท์ผู้ชายคนนั้น
อืม
หนูก็ถามว่าถ้าคนธรรมดาค่ะคนปกติอ่ะเขาจะไม่โทรมาถึงขั้นประมาณยี่สิบสายแล้วเราไม่รับก็ยังโทรแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือรู้ทั้งรู้ว่าเราก็มีแฟนใหม่แล้วก็ยังที่เลือกที่จะติดต่อเรา
อืม
หนูก็เลยถามพี่เขาไปว่าพี่เขาก็บอกพี่เขาว่าเป็นแฟนใหม่ของ
ของผู้ชายคนนั้น
ของผู้ชายคนนั้น
ค่ะ
เขาก็ถามหนูว่าพี่ขอถามได้ไหมว่าทำไมเราถึงได้ตัดสินใจเลิกลากับแฟนเราก็บอกว่าก็ก็มันก็มีเหตุการณ์ที่เขานอกนอกกายนอกใจเราอ่าหนูก็ถามว่าแล้วคือพี่ถามหนูทำไมเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็เจอเหตุการณ์นั้นอยู่
อืม
อืม พี่ก็โดนเหมือนกัน
มันมีคนรับช่วงต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ซึ่งกับผู้หญิงคนเดิมพี่ผู้หญิงคนใหม่อะบอกหนูว่าเขาโทรไปคุยกับพยาบาลคนนั้นนะคะว่า
ค่ะ อืม
เออเนี่ยเลิกยุ่งกันได้ไหมในเมื่อเขาจะสร้างครอบครัวใหม่แล้วคำตอบที่ได้มาก็คือคุณต้องไปคุยกับผู้ชายของคุณไม่ใช่คุยกับฉันเพราะว่าตรงนี้ฉันมีความสุขดีที่ที่อยู่แบบนี้
อืม อะ เขาช่างเหมาะกันจริง
คู่ควร คุณค่าที่คู่ควรเนาะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันนะคะเพราะว่าผู้หญิงเขาก็มีแฟนของเขาอยู่
ๆ ค่ะ ผู้หญิงคนไหนคะ คน
คนคนที่เป็นพยาบาลนะคะ
คนพยาบาล อ๋อ คนนั้น
อ๋อแปลว่าเหตุผลที่เขากับพยาบาลไม่ได้ลงเอยกัน ก็เพราะพยาบาลเองก็มี
ค่ะเขาก็มีแฟนของเขาอยู่ใช่ค่ะ
ผู้ชายของตัวเองอยู่แล้ว
แต่ตรรกะการใช้ชีวิตคู่ของมันนี่แปลกดีนะคะ บางคนต้องการแค่เนี้ย ไม่ได้เป็นเจ้าของกันนะ
อืม
และไม่ยุ่ง ไม่สนใจด้วยนะคะว่าเขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่เราน่าจะไม่ใช่วิถีชีวิตแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
เราเดินออกมาก็ถูกต้องแล้ว
ใช่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็ด้วยด้วยความที่เราเก็บมาตลอดเลยนะคะแล้วก็เราก็ได้เล่าเรื่องเรื่องของเราเนี่ยให้ให้ให้เพื่อนเราฟังให้คนที่ทำงานเราฟังบ้างบางคนนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นเพราะว่าเขาเลือกเราเราคือเรายอมที่จะอยู่สบายแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความสุขเลยนะคะในในวันในวันที่เขาเมาอะค่ะบางครั้งเขาก็เผลอพลาดทำร้ายร่างกายเราบ้างโดยที่เขาไม่รับรับรู้เลยว่าเขาทำอะไรกับเรา
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเขาเหมือนเขามาเขาหยอกแต่คือมันเป็นการหยอกที่ด้วยความที่เขาเป็นทหารนะคะมันเป็นการหยอกที่แรงมากเขาไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเจ็บเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเราและด้วยความที่เขาเมาทุกวันนะคะแล้วเราก็ทนมาตลอด
อ๋อ
อืม
แล้วหนูก็คิดนะคะวันวันที่หนูตัดสินใจเดินมาหนูคิดว่าคือตอนนั้นหนูอายุยี่สิบประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามคือเราจะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆเหรอ
อืม
เราจะเลือกที่จะนอนหลับไปโดยที่เราไม่รู้ว่าวันนี้เขาไปทำอะไรกับใคร
ค่ะ
หนูก็คิดว่าเออไม่ไหวแล้วคือไม่ไหวแล้วจริงๆคือหมดความเชื่อใจแล้วค่ะเลยเลิกที่ตัดสินใจเดินออกมาเอง
ค่ะ ความตั้งใจในการที่จะมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว ตั้งใจอยากจะมาถามอะไรหรือเปล่าคะ?
คือจะถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าเอ่อพี่อ้อยพี่ฉอดว่าหนูคิดว่าหนูตัดสินใจถูกต้องแล้วใช่ไหมคะที่จะเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้น
อืมค่ะ
หนูคิดว่ามันมีอะไรดีบ้าง การอยู่ตรงนั้น
ก็คือเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นคือตลอดเวลาที่หนูไม่รู้ว่าเขานอกใจนอกกายหนูในระหว่างนั้นคือเขามีผู้หญิงอีกหลายๆคนนะคะก็คือยังยังดูแลเรายังแบบโทรหาเรา
ค่ะ
ทุกครั้งที่เขาออกไปกินเหล้าเมาอะค่ะ ประมาณตีสองเขาจะโทรกลับมาบอกหนูทุกครั้งเลยว่าพี่ถึงห้องแล้วนะ คือหนูยังเป็นคนหนึ่งที่ เขาโทรหาตลอดในทุกๆวันในการใช้ชีวิตของเขา นั่นคือเขาก็ยังมีความเสมอต้นเสมอปลายตรงนั้นว่าฉันไปเที่ยวไหนฉันก็จะโทรบอกคนคนนี้ตลอด
คือเอาจริงๆนะคะพี่ว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเป็นข้อดีของเขาที่เขาดูแลเราเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่นต่างๆอันนั้นพี่ว่าเป็นมาตรฐานปกติ
อืม
คือคนรักกันน่ะเขาก็ต้องดูแลกันแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือการนอกใจ
ค่ะ
นั่นมันไม่ได้หมายความว่าเอามาเปรียบเทียบว่าเออก็ทำเขาทำดีกับผู้หญิงทุกคนเท่ากันหมดเลย แล้วมันเป็นเหตุผลที่เราควรจะอยู่ พี่ว่าน้องทำถูกต้องแล้วตอนที่น้องถามตัวเอง
ค่ะ
อืม
ว่าหนูจะมีชีวิตอยู่แบบเนี้ยต่อไปตลอดได้ไหมจะมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ ได้จริงๆหรืออันนี้พี่ว่าแต่เนี้ยถูกต้องที่สุดแล้ว แฟนๆรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะตอนนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถรับชมรายการของเราได้ก็คือแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมละคร ซีรีส์ รายการจากผู้ผลิตชั้นนำไว้มากมาย โหลดฟรีดูฟรีได้แล้ววันนี้ค่ะ ที่ App Store และ Google Play Store หรือดูผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต ค่ะ